ครับสวัสดีนะครับพี่เปียก
สวัสดีครับ
ผมพี่ป๊อกแม่เมาสำราญครับครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดชมติดตามชมเพจของพี่เปียกแมงเม่าสำราญกันมาตลอดนะครับ วันนี้พบกันทุกวันอังคารนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกา มาให้สม่ำเสมอนะครับ คอนเซปต์ที่ผมจะคุยและคุยต่อเนื่องก็คือเรื่องของการอ่าน Elliots wave แบบไม่ต้องนับ wave นะครับ เดี๋ยว wave มันจะนับตัวมันเองครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปนับและไม่ต้องไป เก่งเก่งกับเรื่องการนับ wave นะครับเล่นเงินเป็นแต่ละชุดแต่ละชุดนะฮะของ wave สั้นๆ เราจะได้กำไรกันง่ายๆนะครับ วันนี้ผมเข้ามาในตอนที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ วันนี้ อยากเล่าเรื่องของหุ้นจบรอบให้ฟังบ้าง เราเล่นหุ้นขาขึ้นกันมาตลอด เอ่อ อี พี ตั้งแต่ อี พี แรกนะครับอันนี้ลองดูว่าขาลงก็มีแล้วเวลาที่เรามองขาลงเนี่ยเรามองมันว่ามันมันแค่พักหรือจบรอบนะครับ อ่านได้จากเว็บนะครับ เหลือ หนังสือพี่เปียกเหลือไม่ถึง สามร้อยแล้วนะครับใน
ใช่
ในคลังตอนนี้นะครับ
ก็ดีก็ขายขายเรื่อยๆขายเรื่อยๆก็ อีกสัก
<laughs> นะครับ
ไปเรื่อยๆไม่เป็นไรคือตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เร่งละก็คือให้มันไปตามโฟลของมันใครที่ยังไม่ได้ก็หรือยังสนใจก็ทยอยซื้อเข้ามาก็พอหมดแล้วก็ก็จบกันไปแค่นั้นเองนะครับ
ใกล้ <laughs> ครับ ครับครับ พอบอกสามร้อยนี่โอ้โหมาวบเลยนะครับคำสั่งซื้อมา
ใช่ใช่
<laughs> กลัวว่าจะไปได้กันเพราะเราไม่ผลิตแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วตรงนี้นะครับ
ใช่ ครับราคาหนึ่ง
ใครสนใจเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ครับราคาหนึ่งพันบาท
ราคาหนึ่งพันบาทนะครับ
สั่งได้ที่
ครับ
ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอด นะครับ พี พีเอ็ม
ครับ
เอ็ม สำราญสั่งสั่งซื้อตรงนี้สั่งซื้อที่นี่ได้เลยครับ
สแกนได้เลยไหมครับพี่ผมสแกนให้
สแกนหรือจะไปที่ ไลน์ แอดง่ายกว่าไปเพิ่มเพื่อนใน
คิว อาร์ code
ไลน์ แอดง่ายกว่าเออ
อ๋อฮะ อืมครับครับ หาก็ไม่เจอก็โทรศัพท์ได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ห้า สี่นะครับก็มีเจ้าที่รับสายนะครับ วันนี้ผม ทุกครั้งผมก็จะเปิดด้วยทฤษฎีดาวเนี่ยนะครับ อยากให้ทุกคนรู้จักทฤษฎีดาวด้วยความ เหมือนเขาเป็นเพื่อนเราเหมือนเขาเป็นคนญาติสนิทของเราเลยนะครับ ให้มีหนึ่งฐานให้เห็นรูปแบบของหนึ่งฐานสองหยัก พักตัวแล้วก็ ทำสะพานต่อเพื่อต่อคลื่น เข้าใจรูปแบบซ้ำๆอย่างนี้นะครับมันเอาไปทำงานต่อได้แบบ ไม่ยากเลยนะครับ ผมพัฒนาต่อยอดของคุณบิลเดอร์มา ทำ RSI ไม่ได้มีแค่ overbought กับ oversold ทำให้เป็นรูปของทะเลภูเขา บอกเล่าโอกาสและความเสี่ยง ให้เห็นรูปแบบของโครงสร้างของการทำสะพานเชื่อม wave นะครับ จุดเริ่มต้นจุด confirm จุดทำ take profit แล้วจุดของการจบรอบเราจะเห็นได้ชัดนะฮะจากรูปแบบของตัว RSI นะครับที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ โครงสร้างของ wave ไม่ต้องไปนับ wave แล้วครับ จับ wave ให้ได้ว่ามันมีสามระยะแค่นั้นนะเราอยู่ว่าระยะไหนเล่นยังไงนะครับ ระยะใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยแล้วก็เรียกว่าหนอนนะครับ โตต่อจากหนอนนะครับ ก็จะเป็นข้ามเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบเอ่อครับสองร้อยเนี่ยครั้งแรกขึ้นไปได้ ก็จะเป็นระบบระดับเรียกว่าระดับดักแด้นะครับ ตรงเนี้ย wave สามก็จะงามจะจะแข็งแรงจะโตใหญ่นะครับ แล้วก็ไปถึงอีกขั้นหนึ่งคือต่อจากระยะดักแด้ขึ้นไปเนี่ย แถวนี้มันคาดหวังยากครับ มันจะอาจจะพุ่งแรงหรืออาจจะแบบค่อยๆเตี้ยเตี้ยลง มันเป็นช่วงของการระบายของฮะ มันจะมีข่าวดีเอ่อมาบอกเราว่า อันนี้น่าเก็บ อันนี้น่าใช้ อันนี้น่าซื้อนะฮะ คือเขาจะระบายของนะครับคราวนี้สังเกตข่าวพวกนี้นะ ก็ใครมีก็ให้รินขายในระยะนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะจบรอบกลับมาสู่วัฏจักรของการเป็นหนอนเป็นดักแด้เป็นผีเสื้อ ลองดูภาพอย่างนี้นะครับ wave มันก็เป็นอย่างนี้ Elliots wave มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทฤษฎีของ Wyckoff เราสนใจ Wyckoff เราสนใจที่จะเป็นโครงสร้างที่เป็นเรื่องระบบการสะสม ไม่ว่าจะเป็นสะสมด้านล่างหรือการระบายของด้านบน มันมี phrase ให้เราใช้นะครับศึกษาไว้แล้วก็ใช้งานนะครับ รูปแบบของการอ่านคลื่นให้เป็นเห็นกำไรเนี่ยอ่านโครงสร้างนี้เป็นสะพานให้เจอนะครับ ทุกรอบหลังจากหลังจากสะพานเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างที่เราจะหาจุดเริ่มต้นจุด confirm และจุด take profit หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นยุคของการจบ wave นะครับ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดทำรูปแบบอย่างเงี้ยซ้ำๆในในแต่ละรอบแต่ละรอบนะฮะก็จะเราก็จะได้กินแต่ละคำแต่ละคำนะฮะไม่ต้อง run ยาวไปตลอดต้นทางถึงจนกระทั่งถึงปลายทางนะครับดูตลาดหุ้นไทยนะครับ เรายังไม่ไปไหนกันเลยนะครับ เรายังอยู่ในทรงที่เป็นอยู่ในใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเรายังเป็นหนอนกันอยู่นะครับ สะสมกันอยู่ย่านๆนี้นะครับ วันนี้เมื่อสองสัปดาห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถึงสัปดาห์นี้ เราก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ แต่โครงสร้างดีนะฮะผมถือว่าเป็นโครงสร้างที่เริ่มแน่นขึ้น เป็นโครงสร้างที่พอจะมีความหวังได้ เราจะหมดหวังกันตอนที่มันกลับเข้ามาในไส้นะครับ ลงมาต่ำถึงระดับประมาณหนึ่งสามสี่สามหรือต่ำกว่านั้นน่ะแปลว่าโครงสร้างของการขึ้น อาจจะต้องเปลี่ยนทางแล้วนะครับ อาจจะต้องมีการลงลึกกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ภาพของการเข้า short หรือเล่นในภาคขาลงมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เรายังสนใจที่จะเล่นในฝั่ง long นะฮะในฝั่ง long เมื่อตอนสายๆผมก็ประมาณว่าแถวแถวแปดห้าสี่น่าจะพอที่จะสู้ไหว แถวนี้คือแปดห้าสี่รับอยู่ ถ้าพรุ่งนี้มันไม่ใช่วันหยุดเนี่ย ผมก็คงจะห่อมานะฮะ หลังจากวันที่เราหยุด แต่ว่าตลาดทั่วโลกเขาไม่หยุดเนี่ย มันมองยากเหมือนกันนะฮะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นโชคดีก็ ก็กระโดดขึ้นไป ผมว่าถ้าวันนี้ใครไม่ได้ห่อมาก็รอเล่นนะฮะ ถ้าโดดขึ้นไปเหนือ แปดสี่แปดสี่เจ็ดนะครับ ก็เล่นต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าหลุดลงมาก็ ลงมาหาแนวรับ ถัดไปนะครับ ที่จะเป็นแนวรับสุดท้ายของภาคของการการขึ้นนะครับแถวแปดสามเก้าลองเล่นดูนะฮะในภาพนี้นะครับ มาดูอาการนะฮะมันมีอาการ ดื่มน้ำนิดนึงฮะ มีอาการจบ มีอาการจบรอบของคลื่นนะฮะ ดูการจบรอบของคลื่นเนี่ย ให้ดูเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเป็นหลักนะครับมันจะพักตัวใต้เส้นสองร้อย แล้วก็มาหาไอ้โครงสร้างที่เราก็เป็นระยะสะสม ถ้ามันสะสมหนึ่งรอบหรือสองรอบถ้าหนึ่งรอบก็ดีก็กลับเร็วหน่อยถ้าสองรอบก็กลับช้าหน่อย แต่ถ้ามากกว่าสองรอบเนี่ยคือปรับฐานใหญ่นะให้เข้าใจแบบนี้นะครับ โครงสร้างที่ <coughs> มันจะ มันจะกลับไปได้เนี่ยมันจะหลังจากที่มันขึ้นไฮไประยะหนึ่งนะครับแล้วก็พักตัวควรเปลี่ยนที่จะหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยลงมาเนี่ยนะครับเท่านี้ มันก็จะมีการทำรูปแบบเรียกว่าสะสมคือรูปแบบของไซด์เวย์เนี่ยระดับหนึ่งแล้วหลุดกรอบลงมาเนี่ยอันนี้ให้นับหนึ่ง ถ้าเขาถ้าเขากลับไปเลยอันนี้เป็นสัญญาณดีนะฮะที่จะเป็นสัญญาณของการทำ wave ต่อเนื่องกลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าหลุดลงมาแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะยากหน่อยช้าหน่อยก็ว่ากันนะครับแถวนี้จะมีโครงสร้างของการสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้า กลับก็กลับนะครับถ้าไม่กลับนี่อันนี้เรื่องใหญ่นะครับมีเรื่องการปรับฐานใหญ่นะครับถ้าไม่ถ้ากลับได้ก็เขาก็จะไป ต่อใน wave ที่เป็น wave ขาขึ้นแล้วก็ไปต่อของเขานะครับนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ลงมาอันนี้เหมือนเหมือนจะเป็นล็อตใหญ่นะครับพักตัวเสร็จแล้วทำล็อตใหญ่ตรงนี้มีโครงสร้างของ สะสะสมอันนี้ทิ้งมาเป็นรูปของ Morning Star คือทิ้งท้ายนะครับแล้วรีบกลับรีบรีบกลับไปเร็วเนี่ยไม่มองเป็นโครงสร้างของ Morning Star ไว้ได้ นะครับแล้วชุดนี้นะกลับไปเล่นในกรอบแล้วก็ข้ามกรอบขึ้นไปได้ทรงนี้มันไปต่อนะฮะทรงนี้มันจะไปต่อ โครงสร้างที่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 ไปต่อเนี่ยที่ที่มีโครงสร้างคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะฮะก็คือตอนที่มันหลุดเส้นค่าเฉลี่ยแถววนแถวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยนะครับแถวนี้มันจะมี sideway อยู่ รอบเนี้ยนะเล่นได้สั้นๆนะครับแต่ถ้าหลุดมาอันนี้แบบ stop loss หรือไม่ก็ใครเล่นฝั่ง short ก็ก็คง short ลงไปได้นะครับ แล้วก็จะพักตัวอีกรอบหนึ่ง นะครับอย่างนี้แล้วถ้ากลับขึ้นไปได้อย่างนี้โอเคโครงสร้างอย่างนี้เป็นโครงสร้างที่พอพอที่จะเตรียมพร้อมแล้ว ขณะนี้ถ้าเป็นรูปแบบของ ที่ผมสอนนะฮะรูปแบบนี้เขาเรียกว่าทำรูปแบบของตัวสะพานสะพานมันคือการจบ wave สั้นๆมันยังไปต่อไม่ได้นะครับทำรูปแบบของตัวสะพานอันนี้รอสัญญาณของการหาจุดเริ่มเข้าแล้วก็จุด confirm มันจะเป็นสัญญาณที่เราจะอาจจะข้ามเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยแล้วก็เป็น wave ใหญ่ในขณะที่เป็นดักแด้ขึ้นไปได้เพราะนี่มันเป็นโครงสร้างของหนอนนะครับนะ โครงสร้างดักแด้ก็จะขึ้นต่อจากนี้นะครับถ้าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้เป็นจุด confirm มันก็จะวิ่งต่อนะครับ เดี๋ยวนะใส่ pointer ซะหน่อย โอเค อมตะนี่ก็ ลงมาอันนี้ก็คืออยู่ในระดับระดับแรกนะครับระดับของของการพักตัวแรกโครงสร้างตัวนี้ถ้าจะไปต่อคือกลับไปเลยเนี่ยครับก็แถวประมาณแถวตรงยี่สิบสามสิบอะไรแถวนี้นะฮะเป็นจุดรับได้ เป็นจุด confirm ได้เพื่อที่จะทำเป็น high ต่อเป็น wave ขาขึ้นได้ก็ อมตะก็จะมีโอกาสที่จะชนะไปเล่นแถวตรงยี่สิบเจ็ดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ บี ซี เอส นี่ทำมาสอง สองระดับแล้วคือ เอ่อตอนช่วง พักตัวทำ sideway ในรอบแรกนะครับทำ sideway ในกรอบตัวนี้นะครับถือเป็นครั้งที่หนึ่งและขณะนี้ทำครั้งที่สองอยู่นะครับทำกรอบครั้งที่สองแล้ว คือตอนนี้ถ้า บี ซี เอส หลุดสิบเก้า บาทสี่สิบลงมาก็ ก็อาจจะสัญญาณ long คือสัญญาณกลับขึ้นไปอาจจะยากหน่อยนะอาจจะเป็นสัญญาณ short นะครับ เค ที บี ก็ทำมาสองรอบแล้วนะครับ รอบนี้ถ้าหวังจะเล่นต่อให้ให้ก็กลับขึ้นไป เอ่อเล่นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยขึ้นไปก็แนวรับแถวประมาณแถวตรงสิบหกห้าอะไรเงี้ยนะครับก็ค่อยเล่นไปนะครับ เอ่อ บี บี แอล นี่ก็เป็นสัญญาณที่สองครั้งแล้วนะครับ เป็นครั้งที่สองที่ทำ sideway นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุดไอ้แปดสามหนึ่งสามแปดเนี่ยจุดห้านี้เรากลับขึ้นไปได้เหนือเอาเหนือเรียกเหนือสี่หนึ่งสี่สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ Advance ก็ ทำหนึ่งทำสองนะครับอันนี้ทำ Morning Star โครงสร้างสวยนะครับถ้าเล่นในกรอบอยู่ระหว่างร้อย ยี่สิบสองร้อยสามนะครับถึงสองร้อยสิบสองนะเล่นอยู่ในกรอบนี้ก็ก็ก็เล่นเข้าเล่นในกรอบก่อนนะก่อนที่จะ แท็กพัฒนาตัวขึ้นไปเหนือสองร้อยสิบสองอันนั้นก็จะเป็นสัญญาณของการกลับตัวใหญ่นะครับ อี เอ นี่ให้ให้ให้ข้อสังเกตอันหนึ่งนะตอนที่เขาจบทำ ทำ sideway ในกรอบของการหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยลงมามีรอบที่สองลงมาเนี่ยนะครับนะ แล้วมีสังเกตรูปรูปแบบของการหลุดเนี่ยนะครับ ไอ้หลุดชุดเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ การกลับตัวของเขาเนี่ยอาจจะช้าหรือหรืออาจจะยากหรืออาจจะเป็นการกลับตัวใหญ่นะครับ ลงมาถึงในระดับของครั้งที่ครั้งที่สามนะครับ แล้วยังมีหลุดจากครั้งที่สามลงมา อันนี้นะฮะเป็นโครงสร้างที่อาจจะมีการพักฐานหรือปรับตัวปรับฐานใหญ่เนื่องจาก ขบวนการอะไรของทางธุรกิจของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราอะรับรู้ได้ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลง ของการเปลี่ยนรูปแบบ wave นะที่มันจะเป็น wave ยังเป็นคงเป็น wave ที่จะเป็นขาขึ้นต่อได้เนี่ยนะครับ เอาแค่สองระยะเนี่ยนะของการสะสมเนี่ยนี่นั่นจะก็จะน่าสังเกตได้นะ เอ็ม ที ซี คล้ายๆกันนะครับอย่างเงี้ยมีครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง หลุดครั้งที่สองมาครั้งที่สามมานี่อันนี้ยาวเลยนะครับ แต่ เอ็ม ที ซี ตอนนี้เขาเริ่มกลับแล้วนะเขาเริ่มทำรูปแบบของการสะสมทำโครงสร้างของสะพานทำจุด รับเข้าทำยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะสองร้อยขึ้นไปอยู่ในระยะของการทำเป็นดักแด้ ได้นะครับแต่ก็ช้าหน่อยแต่ว่าโอเคก็ยังเป็นทรงที่พอที่จะจะเล่นต่อได้นะครับ เซตเราก็เหมือนกันนะฮะเซตนี่เนี่ยหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยลงมาก็ทำรูปแบบของตัว sideway ครั้งที่หนึ่งอันนี้ทำ sideway ครั้งที่สองอยู่นะครับนะถ้ารอบนี้กลับขึ้นไปได้ก็สวยนะครับก็จะพัฒนาตัวเป็นหนอนเป็นดักแด้นะก็ขึ้นไปเล่นกันอยู่ประมาณแถวพันพันห้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองลองตามดูนะครับด้วยวิธีแบบนี้นะครับ โอ อาร์ ก็หลุดมานะครับสองระยะอันนี้ก็ถือหลุดตั้งแต่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็ก็ไม่มี new low นะครับอยู่ตรงแถวยี่ตรงยี่สิบแปด ตรงที่ไม่มี new low นานๆตรงนี้นะเขาถามว่าใครสะสมได้ไหมสะสมได้ฮะนะครับตรงสิบแปดบาทเนี่ยครับสะสมได้ ไอ พี แอล ก็หล่นมาตั้งแต่สองครั้งมาตั้งแต่ประมาณแถวสามสิบเอ็ดตอนนี้ก็มีกรอบอยู่แถวประมาณตรงยี่สิบสามบาทนะครับ ก็รอสัญญาณของการกลับตัวขึ้นไปเอ่อ ใครเรียนเรื่องของการทำ wave ขาขึ้นก็อ่าน wave ขาขึ้นได้นะ ปต จี ซี ก็ลงมาสามรอบแล้วตอนนี้ก็ทำเป็น sideway ทำเป็น wave สั้นๆนะจบ wave กับจุดสั้นๆก็รอสัญญาณของการ ทำจุดเริ่มต้นและก็จุด confirm เพื่อที่จะกลับตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ บ้านปูก็มาตั้งแต่จริงๆบ้านปูเนี่ยน่าจะรู้ได้ตั้งแต่ประมาณแถวๆหลุดสิบบาทนะนะครับ ตอนนี้ก็มารอนะ มีสัญญาณแปลกๆของ เมื่อวาน เมื่อวานนี้มัน ขึ้นไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถามหาข่าวกันนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ต้องไปสนใจนะดูว่าถ้ามันไปต่อเดี๋ยวมันจะทำรูปแบบของการทำเว็บขาขึ้นเองนะครับ ตามกันให้เจอ บี ซี พี เนี่ย บี ซี พี เนี่ยเริ่มเป็นสัญญาณแรกนะนะถ้าใครเข้าใจเรื่องของโครงสร้างของการปรับฐานของการปรับตัวก็ให้ตามมานะครับ ตอนนี้ท็อปเนี่ยท็อปก็มีโครงสร้างของชุดแรกแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ถ้าเขากลับเขาเด้งกลับขึ้นไปยืนเหนือประมาณแถวๆห้าสิบเอ็ดจุดสองห้าได้มันจะมีเล่นกรอบสั้นๆนะครับอยู่แถวประมาณห้าสิบสี่แถวนี้ถ้าใครเล่นก็จะพอจะเล่นได้นะครับ เค-Bank ก็ยังเล่นในกรอบนะครับ เค ที บี ก็ก็รอ อยากให้รอนะฮะแต่แถวตรง สิบหกแปด นะฮะแล้วค่อยเล่นเพราะเขาทำสองครั้งคือถ้าหลุดไอ้หลุดหลุดสิบห้าบาทลงมานี่ก็คือลงยาวนะครับอันนี้เรายังเล่นสัญญาณกลับได้นะครับ ที ยู ครั้งที่แล้วอยากให้รอตรงที่ สิบสี่เจ็ด วันนี้ลงมาให้แล้ว สิบสี่เจ็ด สังเกตเนี่ยทรงนี้ดีๆมากนะครับเป็นทรงสัญญาณของการของการกลับตัว ที่ตรงแท่งเทียนเนี่ยมันมีสัญญาณกลับตัวแล้วคือมีแท่งไส้แล้วก็มีแท่งกลับนะครับวันรุ่งขึ้นถ้าวันพฤหัสมาเปิดแล้วอยู่เหนือเหนือกว่าราคาปิดวันนี้นะครับราคาปิดก็คือวันที่ สิบสี่เก้า ตื่นไปแถวตรง สิบห้า สิบห้า สิบเนี่ยตรงนี้ถ้าเปิดแถวนี้นะก็พอเล่นได้นะครับ เป้าก็คืออยู่แถวตรงประมาณสิบห้าแปดใกล้ๆนะครับ เล่นกรอบสั้นๆเพราะว่ายังเป็นทรงที่ยังเหมือนค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงนะครับ อืมงั้น สัปดาห์นี้ก็ยัง สนใจกันเล่นที่ท็อปนะครับ เอ่อท็อปเนี่ยอยากได้ให้เล่นเหนือ ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เอ่อ เคแบงค์ เล่นในกรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็ เค ที บี ขอรอรับที่ เอ่อ สิบหกจุดแปด แล้ว ที ยู ที ยู นี่ขอวันเปิด เล่นเหนือ เอ่อเล่นแถวตรง สิบห้า สิบ เล่นได้นะครับ ประมาณนี้ครับพี่พี่เปียกครับ
โอเคโอเค
เทคนิค สั้นๆที่เอามาฝากนะครับ
ก็ได้ไอเดียหุ้นแต่ละตัวที่กำลังลงแรงๆนะ
ฮัลโหลครับพี่เปียกอยู่ไหม
ว่า อยู่อยู่อยู่แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะ เราก็ได้ไอเดียของของหุ้นที่ลงแรงๆอะนะวันนี้ก็ดีนะ ว่ามัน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 จะกลับตัวไหมหรือว่ายังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับครับพี่ฮะ ใช่ครับพี่ครับเราจะเห็นได้ฮะจริงๆเห็นได้ก็เห็นได้ตั้งแต่ตอนที่ลงมาแล้วนะครับ
อืมอืม
เราจะรู้ได้อย่าง บี ซี พี อย่างเงี้ยฮะไม่ต้องรอถึงรอบรอบรูปเอ่อรูปที่สองนะฮะหรือว่าสัญญาณที่สองครับตรงนี้ครับพักก่อนแล้วก็ลงมารับข้างล่างได้ครับพี่
อืมอืมโอเคโอเค
โอเคครับอืมก็วันข้างหน้าก็เจอกันยี่สิบแปดพฤษภานะครับ
ครับผม
สิบเก้านาฬิกาเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะครับพี่เปียกขอบคุณแฟนเพจพี่เปียกมาสอนทุกท่านนะครับพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้าครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ